ไปดูมาไอ้เหี้ยพาวนก็เสียวอ่ะ
กูล่วงอ่ะ
ไอ้ดิฟดิฟ
เดินไปไหนอ่ะ
ไอ้หมุนนี่
เฮ้ยไปไหน
อ่าโนดิฟเนี่ยไอ้สัส
มันไม่มาอย่างนี้วะ
ไอ้สัสโคตรเท่อะ อ่า
เฮ้ยมาทางนี้ดิ กูถ่ายอยู่ เฮ้ยมาทางเนี้ย
ไปไปนะวันจะข้ามสะพานอ่ะ
เป็นสอง เฮ้ยไปงูน่ะ ไอ้ดูมันสนุกกันแล้วไง กระดอก รถพ่วงคว่ำ เป็นไปได้อย่างไร ช่างแม็กบอดี้ไฟ จุดเกิดเหตุ
ได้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 
ตาย ช่างแม็กบอดี้ไฟ
แอนบอก แม่อย่ามาอย่าจี้
เอาใหม่เอ้ย เย้ยควันท่วมเลย
โดนแฮนด์มา
ใคร
กูไม่กูตีลังกา ควยกูลงไปก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวดูคลิปไปดิ
เพิ่งอีกทำให้มันเสร็จใหม่เอาอีก
มึงหมุนนะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เอามันนานๆดิ
กูเด้งลงมาแล้ว
เฮ้ยหงาย
เฮ้ยจะตีลังกา
ไอ้ครั้งแรกไม่ความเว้ยครั้งที่สอง
เฮ้ยนี่นี่
ครั้งที่สองครั้งเลย
ไอ้ต้าไปเอาฟีโน่มาดิ เย้แดงต่อได้
ไอ้หมุนนี่หมุนนี่ เฮ้ยไปวนตรงนี้วนตรงนี้
ก็เหลือไงล่ะ แบบป่า
หมุนหมุน
<laughs>
มาเว้ย
ขำ
อย่าเล่นเกมมา
ขำตายเลยเหลือน้องอ่ะยังพอเลย ตายไปร้านในหลังกูไปนู่น
ไอ้ควาย ตอน
แม็กซ์แล้วตอนนี้ตีลังกา
ตัว